สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกท่านวันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ วันที่ 18 ธันวาคม 2567 นะคะ ทุกคนวันพุธนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้นะคะ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วนท่านไหนถ้าไม่ชอบเลยก็รอดูเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นนะคะ ไปรับชมวันที่ 17 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดนะคะสำหรับที่ 17 หลุดหมดนะคะ จะให้เด่นรอบเช้า 4 และ 3 เด่นรอบบ่าย 3 และ 2 รอบเช้ามา 0 0 6 5 7 พี่น้องมิดจัดค่ะพี่น้องคะรอบบ่ายมา 4 6 8 8 1 พี่น้องคะ หลุดเบิร์ดอีลีเนี่ยพี่น้อง เลขเด่นประจำวันเข้าไหมรอบเช้าหลุดหมด รอบบ่าย 8 มา 2 เด้งนะคะ ทุกคน ไปต่อลุ้นต่อวันที่ 18 นะคะ ทุกคนคลิปนี้คลิปจะมาเร็วหน่อยนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะพี่น้องคะ ใจเลิกงานค่ำเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยรีบนะคะ ทุกคนบ่ทันได้กินข้าวแลงพี่น้องคะก็เลยฝ้าวมาลงให้พี่น้องก่อนเนาะจากมันหลายคลิปพี่น้อง สำหรับวันที่ 18 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจได้อยู่ที่ 7 และ 6 นะคะ เรามาดูความน่าจะเป็น 75 74 79 70 78 73 67 66 65 64 69 60 ค่ะทุกคน เด่นรอบบ่ายนะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 6 และ 5 นะคะ 6 ค่ะ 67 66 69 64 68 61 ค่ะ 5 ค่ะ FC ค่ะ 56 57 54 59 58 51 ค่ะ นี่ก็คือคู่ความน่าจะเป็นนะคะทุกท่าน ทีนี้นะคะเรามาดูคู่ตัวเด่น 76 65 75 นะคะ 67 66 65 วันนี้เลข 6 เบิ้ลนะคะทุกคน ถ้าชอบ FC ก็ตามได้นะคะ รอบบ่าย 6 กับ 5 67 66 56 57 นะคะ FC ค่ะ นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือรอบละ4คู่ เลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่4กับ9นะคะทุกคนสำหรับวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวัน เลข4และเลข9นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ เด่นวันนี้อยู่ที่7และ6เด่นประจำวันอยู่ที่4และ9เป็น7447 7997นะคะทุกคน6ค่ะ6446 6996ค่ะพี่น้องค่ะ6กับ5รอบบ่ายและ4กับ9เป็น6446 6996นะคะทุกคน ไม่ติดคู่ตัวเด่น5ค่ะ5445 5995นะคะทุกคนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ มีคู่ไหนที่ชอบไหมคะ ชอบ FC ก็สามารถตามได้ค่ะ ไม่ชอบก็ผ่านได้เลยสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่าย สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกท่าน มีเข่ามีหลุดถูกมือค่ะพี่น้องคะ ถ้าใครไม่ชอบสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิวันที่ 18 ธันวาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ ทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกๆคนและในทุกๆวันนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ